กำเอ้ยกำของหลา ปัตตาจะลาแม่ลูกอ่อน ผัวได้ตายจากแล้วได้นอนให้ กวางน้ำตาได้นอนให้กวางน้ำตาเอ้ยเอ้ยเอ้ยนอ แล้วปัตตานางได้ให้สะอื้น ดอกผมคืนอยู่ในผา นางปัตตาจะลาลังน้ำตาลิ้นย่อยไผสิดูแลข่อยปัตตานางสองลูกอ่อน โอ้ยมือขวาอุ้มผู้อายมือซ้ายอุ้มผู้ลุ้น วางลูกไว้มองพุ่นมากกอดพอน้ำตาไหล นึกว่าสายหนีไปจากอีนางแต่คืนนี้พี่มาหมอนาเมียนตายไปจากลูกอ่อนอุ้มลูกหอนให้ที่ไปสนบอนจังใด ตายอยู่กลางป่าไม้บ่มีผู้มาเผาโนพี่โน บ่มีคนมาฝังทรงสการตัวอายมีแต่ฝูงกายแหงฝูงแมงวันพร้อมแมงมีแมงอีจักจะจันดาวเป็นเพื่อนความเพ่ง เอาฟ้าห้องเป่งเป่งเป็นผู้ตะไลจุดโนพี่โน เอาตองกุงตองถึงเห็ดกะโลงพะวันอายมาไตกลางดงกวางบ่มีคนที่ปิดหมู่โนสายโน โน โอ้ยทุกยากตายอยู่บ้านยังมีเพื่อนหมู่กอง แม่นบ่มีพี่น้องคณะญาติวงศากะสิมีคนมา หมู่ฝูงเฮือนไก่ตายอยู่กลางดงไม้บ่มีไฟจูดจี บ่มีพี่และน้องที่มาของเกี่ยวเผา แม่นว่าทุกแต่เขาได้ตายอยู่คาเม กะสิมีคนมาเฮ็ดกะโลงฟังเมียนนางบ่มีเสียมเหียน โอ้ยสิขุดฝังโนตนพี่คงสลายแหลกล่างนุ่มเนื้อเน่าอยู่ไผ ผู้เป็นเมียกะสิได้พาลูกสัญจรสิไปนอนกลางดินสิไปกินกลางทรายทินใดบ่มีหัวนางทั้งจุงทั้งอุ้มสองกุมารแล้วกะยัง เอ้ย นัว เดินทางคืนนอสู่บ้าน พระนางนวง นั่นสู่เมือง นอ แล้วมาจากเก่าบอนเบืองดอกบ้านเก่าเมืองหลัง คืนนั้นวอตะไพพัดดอกมุนเพเมืองบ้านภาษาส้นพ้นล้านทั้งบิดาพ่อแม่ตายจนหมดสู่ฐานคืนเดียวนั้นก็ตั้งเป็น เมืองเศรษฐีกะบ่เว้นไก่เป็นซากเพหักเกิดปลักหักเพดอกทับถมบ่เห็นลางพ่อแม่นางกระไตพร้อมไปดอมกันเกียงโอ้ยโอ้ย นัว โอ้ยคืนฝนตกหยาดย่อยแผ่นดินนั่นกะวันไหว หลุดบ่มีผู้ใดเหลืออยู่พ่อเม็ดตายกันเสร็จทั้งเมืองแห่งนครบ่เหลือไว้แผ่นดินเพพังลมถมคนตายเกียงโอ้ยโอยฝูงเสนาใหญ่หน่อยเหลือหน่อยกะเม็นหนี เมืองของนางมองนี่บ่มีสิ่งใดเหลือ ธรณีพิบัติหมดบอดวายบ่เหลือคังเลยไกลเป็นเมืองล่างซุ่มของนางพ่อแม่ตายฟังปราสาทลมทุ่มหอยอยู่ใน ปัดตาหน่อยนาคไทยได้หนีจากศพผัว ตาของนางกะเมามัวโอนโอยหิวโอยเดินทางโอยหิวลากะทั้งเป็นแม่ลูกก่อนบ่ได้กินน้ำห่อนนอนเป็นแม่สะแนนเวทนายากแค้นนี่จังแม่นนางหิว เดินดิ้วดิ้วในผาแม่นเทวดาสวยเกิดมาสวยเหลือล้นสิตนเด ลูกของแม่ หลังบอนให้แอแอกุมารหน่อยผู้ดุน เดินลำบากยากวุ่นอุ้มผู้หนึ่งจูงเอา บ่พ่อข้าวก็หยุดเศร้าเข้ากันเดินใหญ่ ไปป้าเขาเขียวลานปัดตานางแม่ลูกอ่อน ยนัว มาถึงวังแม่น้ำนาทีกวงควงไหล ฝนตกในป่าไม้ไหลลงแม่กระแสสาย มันกะไหลพอควรดอกแม่วังนาทีน้ำสิพากลุ่มม่านขามกลับเมื่อเมืองบ้านพ่อแม่สิอุ้มลูกข้ามแม่น้ำเที่ยวข้ามเทือละคน ฟังเสียงไห้แอ่แอ่กุมารเกิดวางแรงวาน เอาน้องไปก่อนเด้อคำนั่นผู้รุ่นยังหน่อยคอยแม่สาเด้อล่ะกุมารบาลูกผู้ใหญ่เล่นดินทรายอยู่ท่ามารดาเจ้าแม่สิมา ถ้าแม่อยู่นี่เด้อลูกหลานเด้อแม่เสียวน้องข้ามไปก่อน เจ้าผู้ใหญ่เด้อเล่นท่าแม่อยู่นี่ล่ะเด้อ แล้วพ่อแต่นั่งอ่อนน้อยเอาลูกคนสองมาถึงวังนาทีทองฟังเขาพายพี่เอากุมารวางไว้ในดินดินดาวดาวกลับไปเอาผู้อายไว้เฝ้านั่นบ่นานส่วนว่าสัตว์ป่าหายพญาเหี่ยวพญาเหลียว มองเห็นตัวกุมารอยู่หาดทรายแคมน้ำเห็นแดงแดงคือก้อนแนวกินสิ้นตอนก็เลยบินเจิดเจยทลาลำลวงลงนางอยู่กลางแม่น้ำห้องไหลพญาเหลียว โฮ้โฮ้ อุ้ยอุ้ยอู้อู้โอ้ยขาบลูกค่อยไปแล้ว โอ้โอ้ โอ้ยเสียงเซลเซลโซโซโบกมือทั้งห้องฝ่ายผู้กุมารน้อยพวมเดินหูยางนึกว่าทางเมอื่นลงในน้ำแม่นาที โน อย่าลงมาลูกหลานอย่าลงมาอย่าลงมา ว้ายว้ายว้ายอย่าลงมา อย่าลงมาอย่าลงมาลบขึ้นไป ลูกก็บ่ฟังแลนลงน้ำ แล้วนึกว่าแม่แจ่มเจ้าเอิ้นใส่พลันภาย แล่นลงมาในวังกะจุ่มจุ่มลงน้ำเลยเราไต่จมจอยนาทีไหลพัดแจงเอาลูกนั่งอ่อนหน่อยจมน้ำทอตา ส่วนลูกโตผู้น้อยดินเดียวเดียวแดงแดง แล้วกระบินทะยานยุบโดดเบินบินไปจอยผู้ใหญ่จมลงน้ำผู้สองแล้วปัดยุบเซลแล้วเอาลูกผู้น้อย น้อไปจอย แม่ละตัวตา เอ้ย ลูกแม่เอ้ยลูกแม่เอ้ โอ้ยนางกาปากเออปากเออละเมอหา พ่ออยากเอาหัวมุดในเท้าตายอยู่ในน้ำบ่มีอย่างโนเหลือแค่อยู่ในโตแม่ลูกอ่อนสลบลงในฝั่งน้ำสลบแล้วก็เน่าคืน นางก็ให้สะอึนอยู่ในฝั่งวังกระแส เอาตาแลไปใส่กระบอเห็นช่องน้อยตายไปเบิดทุกคนจอยอยู่ในวัง แม่ลูกอ่อน นัวหมดน้ำตาที่ออกแล้วเลือดตาย่อยลังแทน บ่จะเขียดพองแขนอีนางสูบมัวมองน้ำตาไหลน้องน้องสิซองหาบ่มีจอยกำเว